พบกับรายการ
สวัสดีแดดก่อน
BD Journey กันอีกแล้ว BD EP ไหนละซีซั่น 2
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงซีซั่น2
ซีซั่น 2
EP ที่ 4
4 พี่ก่อน
ไม่ได้ให้มาเที่ยวกันเฉยๆแบบ
เอ้า
เที่ยวกันเพื่อเอ้ยสนุกสนานไม่ใช่วันนี้เรา
มาตลาดจ้ะ
มีภารกิจให้ค่ะ
มีภารกิจ
เราจะให้จับฉลากก่อน
อันนี้จับเพื่อ
จับเพื่อ
จับก่อน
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 จับก่อนยังไม่รู้ว่าคืออะไรเอาเปิดเลยไหม
โอเคเปิดได้เลยค่ะ
เอาเปิดเลย มีลุ้นว่ะ
ได้ใครคะ
บัดดี้บีม
บัดดี้ ปาย
และ buddy ที่เราให้จับฉลากก็คือภารกิจของเราวันนี้ก็คือเราจะให้งบประมาณการคนละ200 บาทเพื่อที่จะแต่งตัวจากยรรยงให้กับน้องๆ buddy ของเราทั้งสองคน ให้เข้ากับบุคลิกของแต่ละท่านโดยเรามีงบประมาณคนละ
ไม่น่ายาก
200บาท
ง่ายมาก
โดยมี accessory ในตัวทั้งหมด5ชิ้นแต่เราจะ fix อยู่แค่3ชิ้นก็คือเครื่องหัวเครื่องแต่งกายแล้วก็รองเท้าอีก2อย่างแล้วแต่จะเป็นแว่นกำไลอะไรให้แค่ครบ5ชิ้น
โอเค ได้จ้ะ
ให้อยู่ในงบไม่เกิน200 บาท
ห้ามเกิน200 บาท
เอาตังมา
โอเคครึ่งชั่วโมงนะ
200 เองเหรอ
ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยว
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
แยกทางกันใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงแล้วมาเจอกันที่ตรงนี้
โอเค
โอเค
let's go
ไปเริ่ม
200 บาทเดี๋ยวซื้ออะไรก่อน เครื่องหัวเครื่องเคียงอ๋อไม่ใช่เครื่องหัว เสื้อรองเท้า แว่นตาแล้วกันมา ได้1ชิ้นแล้วเดี๋ยวไปตามหา กางเกงแว่นตาเฮ้ยเครื่องหัวด้วยใช่ไหมต้องมีบังคับเป็นเครื่องหัวหมวกแล้วกัน
มาเลยครับคุณน้า คือเราต้องบอกรูปพรรณสันฐานของคุณเซลปายว่าเขามีความ
ขึ้นรูปตรงนี้
ติ้งเขาจะมีความเตี้ยล่ำ <laughs> สวยเขาเป็นเซลล์ที่น่ารักฉะนั้นเราจะแต่งตัวให้เขาแบบโทนน่ารักกุ๊กกิ๊ก เราจะหาโทนอะไรให้เขาแบบให้ดูแบบน่ารักแต่เขาอาจจะแต่งสายเปรี้ยวก็ได้นะเธอ
เธออยากเปลี่ยนสไตล์เขาหรือเปล่า
มีอะไรนะเมื่อกี้มีเสื้อใช่ไหม มีเสื้อมี กางเกงมีรองเท้าตอนนี้เราไปหาหมวกก่อน วันนี้เราจะมาธีมสีเขียวเขียวขาว
ได้ละ บังเอิญมากที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลายเสื้อแมทช์กับ จริง เดี๋ยวไปหาต่อ กระโปรงตัว20 บาท ใส่ถุงเดียวกันก็ได้ครับ ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวไปหาเครื่องหัวต่อแต่ตอนนี้สภาพไม่ไหวแล้ว เจอร้านหมวกแล้ว
นะจ๊ะนะคะ2 400เหมือนเดิมค่ะ
หมวก
เลือกเลยนะคะตามป้ายเลยใครชอบหมวกอะไรดูได้เลยในนี้นะคะวันนี้ร้านเราขาย
ตอนนี้เราได้
60 บาท2ใบร้อยจ้ะ
กระโปรงเสื้อ
อาทิตย์หน้าจะเอาไว้ขึ้นอยู่อาทิตย์หน้า
หมวก 3ชิ้น
นะคะเปิดญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียมาลุ้นกันนะคะว่าเปิดอะไรแต่ว่าเปิดแน่นอนหมวกนะคะตัวญี่ปุ่นมีอยู่นะคะแต่ออสเตรเลียก็เปิดนะถ้ามา
กับเงินอีก 2 4 6 8 90 บาทจะไปหาแว่นตากัน 39 บาท เหลืออีก8 นาทีเหรอ จริงๆเขาบอกว่าห้ามเกินปะแต่ก็เหลือได้นี่ใช่ไหม ก็ประหยัดไป รองเท้ามันไม่น่าจะ ได้ในราคานี้ว่ะ รองเท้าคู่ละ20 บาทแต่เราจะรู้ไซส์มันหรือเปล่า ครับผม จบภารกิจแล้วนะแต่เรามีเงินเหลือนะรอบรับเอาไว้รับไอ้แฮก เสร็จละไปรอ
ตัวนี้ต้องเป็นของน้องปลาย ได้ละได้เสือเออนี่ของ Uniqlo เธอ
เธอเท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่ไหนดูดิ
ป้าบ20 บาท ไม่เคยมา เพื่อนมาบ่อยแล้วแต่เราไม่เคยมา
เราติดโรงแรมเหรอ
เออเลยกัน
เราไม่สามารถเราต้องเดินแค่เซ็นทรัล
นอกจากเราติดแกลมแล้วเราไม่ตื่น เพราะมันเช้า
ใช่เช้ามากวันนี้คือถือว่าเรามาสายนะ
ใช่แต่ว่า บรรยากาศก็ไม่ได้สาหัสสากรรจ์อะไรขนาดนั้นก็ยังโอเคอยู่
แต่วันนี้น่ารักเหรอ
คืออันนี้น่ารัก
น่ารักก็เอา
เท่าไหร่
10 บาท
10 บาท โทษนะครับตอนนี้เราได้กางเกงกับเสื้อแล้วเราต้องหารองเท้าแล้วก็เครื่องหัว
เราหมดไปเท่าไหร่
สองอย่างเราหมดไป20 บาท อย่างละ10
อย่างละ 10 บาทเนาะ
อย่างละ 10 ครับผม ภารกิจนี้เราเหลือตังทอน
ลูกค้า 2 ใบร้อย2 ใบร้อย 3 ใบ 5นะจ๊ะเลือกได้เลย
เราเหลือตังทอน 10 บาทจ้า ของครบแล้วไป
ช้านะนี่เสร็จตั้งนานแล้วจ้าที่สำคัญนะ เงินเหลือจ้า
เราเน้นลักชู
เหลือเท่าไหร่ของพี่พุทธเหลือเท่าไหร่
เราคัดไปอย่างดี เซตนี้คัดไปอย่างดี
โอ้นี่ลูกคุณกว่าจ้ะ
โอ้โห ทำไมของคุณจริงจังเลย
อ้าวหมวกนะจ๊ะแว่นตานะจ๊ะเสื้อนะจ๊ะ
ของเรานี่ออกเอนะ 5 ชิ้นออกเอหมด
เราจะไม่พูดว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันพี่พุทธเหลือเท่าไหร่
51 บาท
ให้เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่าเหลือ10
เหลือ10 บาท
บาท
ซื้อของแพงเหรอ
ก็ติดแกรม แกรมมา
ใช่แล้ว
และนี่คือเซลล์สาวสุดสวยโมเดลของเราใน EP นี้
เราคัดไซส์มาอย่างดีแล้ว
สุดน่ารักกรุบกริบแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ บัดดี้บีมค่ะ
สวัสดีค่ะบัดดี้ปายค่ะ
ซึ่งน้องๆสองคนนี้นะเป็นทีมที่ปรึกษาการขายที่อยู่ประจำโชว์รูม BYD สาขาสงขลาของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
ไปตลาดยันยงมาแล้วเราได้ของมาแล้วทีนี้เราจะมาแต่งตัวให้เข้ากับน้องๆของเราเข้ากับ character และวันนี้น้องๆของเราก็จะ present character ตัวเองกับรถ BYD ของเรารุ่นไหนยังไงก็ต้องติดตามกันดูอีกทีหนึ่ง
ไปแต่งตัว
แต่ตอนนี้ให้น้องไปแต่งตัวก่อน
เอาไปได้จับ
โชคดีนะจ๊ะ
โชคดีนะบ๊ายบาย
พี่เชื่อหนูทำได้
ตก
กันเลยค่ะ
โอ้ยมันต้องมีอันนี้ช้นะนะ
โอ ไม่กินกันไม่ลงไม่สักหน่อยเลยเหรอไม่แบบเฉียด
อันนี้แบบ อันนี้ ธุรการขายของเรา
เขาหนีเรากับงบ200
มาโหวตสิ
บาทแล้วก็ตลาดยันยงนะแล้วเขาสามารถ
นี่ 200 บาทนะ
create look ขึ้นมาได้
โอ้
ถ้าลุคนี้เหมาะกับไปเที่ยวทะเล
อ่า
ลุคนี้เหมือนไปดูหนัง
อ่า
ในเซ็นทรัล
อ่า
แล้วพี่บ่าวอยากไปทะเลหรือไปดูหนัง
แล้วสรุปพี่เบา อยากไปทะเลไปดูหนัง
ถ้าช่วงนี้ขอไปดูหนังดีกว่า
โอ้ย สรุปเสมอกันหรอ
เสมอ เห็นไหมมันคือกินกันไม่ลงจริงๆ
เห็นไหม
เอาเป็นว่าทุกคนเขาเรียกว่าความคิด เห็นต่างกันไม่มากแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราจะสื่อให้เห็นวันนี้ก็คือว่า
อ่า
เห็นไหมแม้กระทั่งการแต่งตัวก็กินกันไม่ลงกินกันไม่ขาดรถเราก็เหมือนกันทุกรุ่นคือดีหมด
อืม ใช่
ประหยัดหมดนะครับผม
แล้วก็ประหยัดด้วยงบ200 บาทในชุดเท่านี้และอย่างหนึ่งเราเดินทางไปจาก
ใช่ BYD สาขาสงขลา
ใช่
ไปตลาดยันยงซึ่งก็อยู่ในเขตอำเภอหาดใหญ่นี่แหละแต่ทีนี้เราแค่อยากจะให้เห็นว่ารถของเราเนี่ย
อืม
มันประหยัดจริงๆแค่นั้น
ค่าเดินทางจากศูนย์บริการจากโชว์รูมเราไปถึงตลาดยันยง ไม่ถึง3 บาทคุณ
ไม่ใช่แค่ไปอย่างเดียวนะ ไปกลับนะ
ไปกลับไม่ถึง3บาท
ไปกลับ ไม่ถึง3 บาทประหยัดมาก
นอกจากจะประหยัดในส่วนของค่าเดินทางแล้วนะคะ ทางศูนย์บริการของเราก็จะฟรีในส่วนของการเช็คระยะ 8 ปีหรือ
ครับผม
160,000 กิโลเมตรด้วยค่ะ
โอ้
ไหนกัน
ซึ่ง BYD เรามีกี่สาขาตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ BYD ของเรานะคะ มีทั้งหมด 8
8
โอ้8
สาขาใช
สาขา
สาขาแล้วค่รับผม
อาจจะทวนกันอีกทีไหมเพราะว่าตอนนี้มันมี
กระจายอยู่
plan ที่จะขยายอีกเรื่อยๆตอนนี้เรามีสาขาที่สงขลานะครับนครศรีธรรมราช
อืม อืมครับ
ทุ่งสงนะครับภูเก็ตแล้วก็ภูเก็ตบายพาสแล้วก็นราธิวาสแล้วก็ตรังนะครับผมแล้วก็ที่เปิดล่าสุดก็คือกระบี่นั่นเอง
อ่า อืม ให้น้องสองคนฝาก contact ไว้หน่อยครับเผื่อลูกค้าสนใจอยากจะติดต่อรถ BYD ครับ
ก็ของปายนะคะ จะติดต่อได้ทางเพจได้เลยนะคะ BYD สงขลา by ปายนะคะ แล้วก็ทาง add ไลน์ก็ได้นะแฟนเพจได้เลยค่ะ
ส่วนของบีมนะคะ BYD BD Auto สงขลา by บีมนะคะ หรือว่าช่องทาง 0613563887 บัดดี้บีมค่ะ
ครับผมและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ BD Journey EP ที่ 4 ซีซั่น2 แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel
ทุกช่องทาง
แล้วก็ TikTok ของ BD Auto Group ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ